เกิดอะไรขึ้น นักร้องสาวคนดังโพสต์เศร้าเวลาที่ผ่านมาเป็นความทรงจำ ทำเอาแฟนคลับต่างเป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น หลังนักร้องสาวสวยแจมชรัฐาหรือแจมเนโกจัม โพสต์ภาพเป็นจอดำพร้อมกับเขียนข้อความที่หลายคนอ่านแล้วสัมผัสได้ถึงความเศร้า ว่า ทุกอย่างจะผ่านไปวันนี้ไม่โอเควันข้างหน้าจะเข้มแข็งกว่าเดิม เวลาที่ผ่านมาเป็นแค่ความทรงจำ ถนอมจิตใจตัวเองให้มากขึ้นจำแค่สิ่งที่ดีก็พอ หลายคนได้อ่านต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กับสาวแจมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว